ใครที่กำลังมองหาร้านจำหน่าย ID Pass ขอแนะนำร้าน Easy Farm มีบริการกด game pass และจำหน่าย ID Pass map ต่างๆ เช่น map Anime Adventure map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Adventure นะครับวันนี้จะมาพูดถึง 10 ตัวน่าหาหรือ 10 คนที่ควรมีใน patch อัปเดต 15 นั่นเองครับก็ patch อัปเดต 15 นี้เป็นอัปเดตที่ใหญ่ในระดับหนึ่งแล้วก็เป็นตัวมีตัวเมต้องเรียกว่ามีตัว meta หลาย ๆ ตัวเพิ่มเข้ามาเยอะมากนะครับก็ถึงเหมือนจะไม่เยอะแต่ก็เยอะอยู่ดีนะครับตั้งแต่ patch มาดูกะแล้วเนาะเดี๋ยวนี้จะมาพูดถึง 10 ตัวที่ควรมีบวกกับเหตุผลของแต่ละตัวที่ว่าควรมีเพราะอะไรนะครับก็มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกใน patch อัปเดตล่าสุดพี่จะแนะนำเลยนะครับ ตัวนี้โคตรเก่งแล้วก็ไปได้ทุกที่เล่นได้ทุกอย่างนะครับ ก็คือเจ้ากีฟีดนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่ากีฟีดนี่เป็นตัวละครที่น่าจะ EVO ยากที่สุดนะตอนนี้นะครับมันต้องบอกว่ายากไหมก็ถ้าใครมี เพชรเยอะก็น่าจะ EVO ง่าย แล้วก็มีตัว mythic เยอะก็น่าจะ EVO ง่ายเหมือนกันนะครับแต่ถ้าใครมีน้อยมันก็จะ EVO ยากอะเนาะนี่กีฟีดตัวนี้เลยนะครับเหตุผลที่ตัวกีฟีดเนี่ยเป็นตัวที่น่าจะเก่งที่สุดในเกมแล้วนะครับตอนนี้ก็คือมันเป็นตัวที่ buff damage ได้ถึง 100% บวกกับว่าไม่ทับกับโอชิกับซากุระด้วยนั่นเอง แล้วก็มันทำให้ตัวละครของตัวมันเองเนี่ยเป็นตัว damage ได้ด้วยเหมือนกันนั่นเองนะครับนี่เลยเป็นทั้งหน้าที่ support เป็นทั้งหน้าที่ตัวทำ damage ก็ได้นะครับราคาในการทำ damage หรือว่าราคาในการอัพแล้วถ้าเป็นตัวทำ damage เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 100,000 นะครับเราจำเป็นจะต้องใช้ตัวละครอื่นในการอัพให้ถึง100,000เนาะแล้วก็ให้เจ้ากีฟีกินนั่นเองมันก็จะกลายเป็นอีกร่างหนึ่งออกมานั่นเองนะครับแล้วก็เราสามารถทำให้มันเกิน 100% หรือว่าเกินในราคา 100,000 ได้โดยการดองไปเรื่อยๆนั่นเองครับนี่เดี๋ยวประมาณนี้นะครับสำหรับกีฟีดก็เป็นตัวที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเนาะวิธีการ EVO เคยบอกไปแล้วเดี๋ยวจะบอกอีกนะครับเวลาเราสุ่มตัวละครมาแล้วนะครับเราจะได้เป็น Egg of King หรือเปล่านะครับนี่ Egg of the King นะครับให้เรากด use เข้ามามันจะเข้ามาที่โดเมนของเจ้าเรียกโดเมนได้ไหมเอ่ยเรียก อยู่ในไข่แล้วกันอยู่ในไข่ตัวนี้นะครับแล้วก็ให้มาคุยกับ Griffin Fallen ตัวนี้นั่นเองเนาะนี่มันจะมีค่าเปอร์เซ็นต์ Ascension ตัวนี้นะครับก็มี2หมวดหัวข้อก็คือ Ascent กับ Sacrifice นะครับหัวข้อแรกคือ Sacrifice เนาะ Sacrifice คือการสังเวยนะครับวิธีการสังเวยจะมี2รูปแบบคือการใช้ไข่ในการสังเวยกับใช้ unit ในการสังเวยเนาะ การสังเวยด้วย unit นะครับจะใช้ได้แค่ mythic ถึงตัวลับเท่านั้นนะครับถ้าเป็น mythic ที่ EVO แล้วจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ Sacrifice หรือว่าเปอร์เซ็นต์ในการสังเวยอยู่ที่ประมาณ8 น่าจะ 8.6% ประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นตัวธรรมดานะครับเราจะได้แค่ 4.3 นั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้ก็คือ mythic ธรรมดาที่ยังไม่ EVO นะครับตัวลับก็น่าจะเหมือนกันนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับการเพิ่มค่าเจ้า Ascension ตัวนี้นะครับนี่เลยอีกอย่างหนึ่งก็คือใช้ไข่ตัวนี้นะครับไข่ตัวนี้จะสามารถหาได้จาก Infinity ด่านท้ายนั่นเองเวลาเราลงแล้วเราก็จะได้เป็นประตูมาประตูแบบนี้นะครับประตูแบบนี้เลย พอได้ประตูแบบนี้เสร็จแล้วก็ให้เรามาลงนะครับแล้วเราก็จะได้เป็นไข่ในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์การสังเวยนั่นเองนี่เลยนะครับ Egg of Sacrifice ตัวนี้โอเคประมาณนี้เนาะสำหรับวิธีการ EVO เจ้า กีฟีดนะครับมันใช้ 100% นะในการ EVO ต่อ1ตัวนั่นเองครับ นี้แล้วกันเนาะ มาดูกันที่ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปพี่ก็แนะนำเหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นตัวละครที่โคตรเก่งนะครับก็มา patch เดียวกับกีฟีสเลยก็คือเจ้ากัตนั่นเองครับนี่เลยกัตตัวนี้นะกัตเบอร์เซิร์กนะครับ ก็ 2 ตัวนี้นะครับเป็นตัวไฮบริดด้วยนะเป็น meta hybrid เลยนะครับสำหรับกัตกับกีฟีสเนาะนี่เลยนะครับ stat พี่ก็พยายามทำให้มันสวยๆเนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวละครที่สามารถตีตัดเลือดได้ ตีตัวน้ำแข็งได้ด้วย แล้วก็ตีแอร์ได้ด้วยนั่นเองนะครับถึงระยะข้อเสียของมันเนี่ยคือเรื่องเดียวเลยนะครับก็สองเรื่องแล้วกัน ข้อเสียคือระยะกับ speed มันช้านะครับ ก็คือ speed มัน3 40กว่าวิ แล้วก็ระยะมันแค่ 30 เท่านั้นเองนะครับก็คล้ายๆกับเจ้าอูซุยนะครับ แต่ก็บอกเลยว่าเป็นตัวที่ดีกว่ามากๆ เนื่องจากว่ามันตีเลือดไหลด้วยนั่นเองนะครับ เลือดไหลของมันน่ะน่าจะประมาณ 5%ของ damage ที่มันทำได้นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ damage เริ่มต้นที่วางแล้วก็อัพตันไว้เรียบร้อยนะครับ โดยที่เหมือนจะไม่มีpassive อะไรเลยประมาณ 300,000เนาะ ถ้ามี unique ก็น่าจะประมาณล้านล้านล้านสองนะครับ เออ น่าจะ1.2 ล้านหรือ1.4 ล้าน6ก็ไม่รู้นะครับ เออเพราะพี่ไม่มี unique เนาะอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้ากัตเบอร์เซิร์กวิธีการ evo คือการสุ่มจากตู้ แล้วก็ใช้เป็นไอ้เจ้า Egg of Sacrifice ตัวนี้นี่ตัวนี้เลยนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันที่ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปเป็นตัว heal แล้วนะครับ เป็นตัวเนินนะอ่ะตอนนี้ก็ พี่ขอก่อนไปตัวเนิน พี่ขอตัวพื้นให้ครบก่อนแล้วกันเนาะก็ต้องบอกว่าตัวละครนี้เป็นตัวที่ limited นะครับ เป็นตัวนี้ตัวที่3เลย limited เลยแล้วก็ must have ทุก ID นะครับ ต้องมีเลย ต้องมีขอ2ตัวแรกอีกเพราะ2ตัวแรกทำตอนไหนก็ได้นะครับอ่ะก็คือเจ้าโฮมุระนั่นเองนี่เลย สำหรับโฮมุระตัวนี้นะครับ ถามว่าเก่งยังไงต้องบอกเลยว่าเป็นตัวทั้ง meta support meta hybrid แล้วก็ meta damage ด้วยนั่นเองนะ meta กาวด้วยนะนี่เลย ก็เป็นตัวละครที่โคตรจะ OP นะครับ OP ยิ่งกว่ากันอีกนะสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวละครมันสามารถหยุดเวลาได้แต่วางเลยแต่หยุดได้แค่ในวง จะคล้ายกับโจทาโร่ในร่าง epic อ่ะก็รวมเป็นเหมือนโกโจอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคเนาะแล้วก็ร่างแรกนะครับ ถ้าเราวางไปเลยนะครับมันต้องยูก่อนนะบอกก่อนนะครับ ถ้าเราวางไปเลยจะหยุดเวลาทั้งหมด 4 วินาทีนะครับเราต้องอัพขั้นไปเรื่อยจะมีบวกในช่วงขั้นท้ายๆเนาะที่จะหยุด 5 วินะครับ แล้วก็หลังจากที่เราอัพจนถึงขั้นท้ายๆนะครับ ที่มันใช้ราคา 11,000 แล้วก็ถ้าเป็นใช้โอชิด้วยก็จะราคาประมาณ 8,000 เนาะมันก็จะหยุดเวลาแบบ perfect time โดยที่เราไม่ต้องหานิ้วไม่ต้องหาอะไรเลยนั่นเองนะครับ ก็แค่เอาอัพมันให้ตันแล้วก็กด auto หยุดเวลาได้เลยนี่เลยก็เป็นตัว meta ที่โคตรเก่งมากๆนะสำหรับภูมิราตัวนี้ วิธีการหานะคือการลงประตูของอีเวนต์มาดูกะหรือว่าอีเวนต์ตัวนี้นะครับอีเวนต์ Wish City ตัวนี้เนาะนี่เลย ก็ให้เรามา search ประตูตรงนี้นะครับ แล้วก็ลง เวลาเราลงเราจะได้เป็น portal มานะครับเป็น portal ของ Witch เนาะไม่รู้พี่มีหรือเปล่าไม่มีนะครับ ก็เป็น portal tier ที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นเศษมาเศษแบบนี้นะครับ เศษนาฬิกาแบบนี้เนาะ Time Traveler Shard ตัวนี้นั่นเองนะครับเราจะได้เป็นเศษตัวนี้มานะครับ ทั้งหมด 4 เศษถึงจะรวมได้1ประตูนะครับแล้วเรากดรวมประตูนะครับ อย่าให้กระเป๋าช่องประตูเต็มเนาะกระเป๋าช่องประตูแบบนี้นะครับ อย่าให้200/200เนาะก็ ให้เหลือ 199/200 ก็ได้ครับอย่างน้อยให้เหลือไว้ช่องหนึ่งนะครับเราก็จะเป็นประตูแบบนี้มานะครับก็พอเราลงเสร็จเราก็จะได้เป็นโฮมุระมาเลยนะครับ ของ EVO จะใช้เจ้า Gift Seed ใช่ไหมนี่500โดยการซื้อเจ้า Soul Gem ตัวนี้นี่นะครับนี่เดี๋ยวประมาณนี้เนาะสำหรับโฮมุระแล้วก็วิธีการหากับวิธีการ EVO เนาะโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับตัวที่ 3 ต่อมาก็จะเป็นตัวที่คุ้นเคยกันนะครับบอกเลยว่าคุ้นเคยกันมากๆนะก็คือป๋านั่นเองนะครับก็คือป๋าเนาะก็คือไพ่นี่เลยตัวนี้เดี๋ยวพี่ EVO โอเคตัวมันร่างทองเนาะนี่เลยนะไพ่ร่าง The One นะครับวิธีการ EVO ป๋านี้ก็จะซับซ้อนนิดนึงแต่เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังให้จบไปเลยนะครับก็วิธีการหามันคือสุ่มจากตู้ไม่ใช่ตัว limited หาได้เรื่อยๆนะครับเวลาเราสุ่มจากตู้มันจะเป็นร่างคนตัวเล็กๆนะครับเดี๋ยวพี่มีหรือเปล่าเดี๋ยวเปิดแป๊บนึงโอเคไม่มีนะครับมันจะเป็นร่างที่มันอยู่ในร้านบาร์เนาะที่ทำบาร์เป็นของตัวเองนะครับนี่เลย พอเราต้องการจะ EVO ให้เราเก็บคิว500นะครับเราก็จะเป็นร่างนี้มาเนาะเป็นไพเดย์นะครับนี่เลยนะ นี่นะครับวิธีตรงนี้นะครับก็จะมีเป็น sunshine บอกวิธีการเก็บ sunshine นะครับ1 ล้าน คือยิ่งเราเอามันไปลงในด่านที่ยากเท่าไหร่นะครับค่า sunshine ตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมานั่นเองเนาะแต่ถ้าเราลงเป็นประตูของเมอร์ลินนะครับประตูเมอร์ลินได้ไหมเอ่ยเพราะว่าตอนนี้เมอร์ลินหาไม่ได้แล้วเอาเป็นประตู Infinity ด่านของมันเองนะครับก็คือด่าน7บาปหรือว่าไอ้ Fable Kingdom นะครับเราจะได้เป็นประตูมาพอเราลงเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้เป็น Essence แบบนี้มานั่นเองนะครับนี่ Sunshine Essence ตัวนี้เนาะก็จะบวกค่า Sunshine ให้กับป๋าประมาณ 25,000นะครับนี่เลยเห็นไหมประมาณนี้นะครับวิธีการ EVO พอเราครบเก็บค่า Sunshine ครบนะครับ เก็บค่า Sunshine ครบเนาะแล้วก็จะเป็นป๋าร่างสุดท้ายมันนี่นะครับสำหรับป๋านะครับมันจะคิด stat หรือว่าเพิ่ม stat ก็ต่อเมื่อร่างสุดท้ายก่อนร่างสุดท้ายเนาะก็คือร่างนี้เราต้องทำให้ stat มันสวยๆนะครับแล้วค่อยกด EVO มันก็จะได้เป็น stat แบบคล้ายๆนี้มาเนาะแต่ Triple S นี่สุ่มพี่สุดพี่ เวลา EVO ที่ EVO มาแล้วมันได้ Triple S มามันฟลุกนะครับเลยประมาณนี้ ก็จะเป็นตัวละครที่ ตามหมดเลยนะครับแต่ว่าไฮบริดนะไฮบริดหมดเลยนะครับไอตัว4ตัวแรกเนี่ยถึงจะไม่ใช่ไฮบริดที่วางได้ทั้งเนินทั้งพื้นนะครับแต่สามารถตีแอร์ได้ในขั้นท้ายๆเท่านั้นนะครับโอเคประมาณนี้เนาะ ก็มาดูกันที่ตัวต่อมานะครับตัวต่อมาก็จะเป็นตัวที่เราคุ้นเคยกันเหมือนเดิมนะครับก็คือเจ้าเมทาไนท์นั่นเองนะครับ ก็คุ้นหน้าคุ้นตาจนแอบเบื่อมันเลยนะสำหรับเมทาไนท์นะครับตอนนี้ยังไม่ตก meta นะครับก็ยังมีความสามารถของมันเองแล้วก็โคตรเก่งนะครับสำหรับตัวนี้ก็พี่มองว่าตก meta ยากมากเพราะว่าตัวละครมันดีมากๆนั่นเองครับวิธีการหาก็คือสุ่มจากตู้เนาะวิธีการ EVO ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วคือให้เราลงอินด่านของ OPM นะครับ One Punch Man นั่นเองเนาะเราจะได้เป็นประตูของคล้ายๆประตูหาโบลอสมาก่อนนะครับแต่มันจะได้เป็นของยูแทนตอนนี้ไม่สามารถหาโบลอสได้แล้วนั่นเองเนาะของยูมันก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบ Full Power Core ตัวนี้นั่นเองนะครับนี่ของยูหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะมันใช้น่าจะ35หรือว่า30ต่อ1ตัวนะครับในการ EVO จากด่านจาก One Punch Man เนาะ นี่เลยนะครับใช้ EVO Meta Knight น่าจะ30 35หรือเปล่าพี่จำไม่ได้แล้วขออภัยนะครับนี่เลยประมาณนี้ นี่สำหรับ Meta Knight ก็ EVO ไม่ยากนะครับตัวละครมันเป็นตัวละครตัวที่เก่งมากเพราะว่าในร่าง EVO ถึงจะวางได้แค่2ตัวนะครับแต่เวลามันฆ่ามอนนะครับเวลามันฆ่ามอนนะ ตัวละครมันสามารถ summon โดรนออกมาได้นะครับโดรนจะสามารถ summon ได้สูงสุดถึง3อันด้วยกันนะครับแล้วก็ damage โดรนจะหารครึ่งกับของต้องบอกว่ามันคิด damage ครึ่งหนึ่งของ Meta Knight นั่นเองถ้าใครมี unique นะครับ unique มันประมาณ 600,000 600,000 บอกว่า 650,000นะครับขั้นต่ำก็ 650,000เนาะ ก็จะได้ไปโดนประมาณ 325,000อะไรประมาณนั้นนะครับนี่เลยก็ยังเป็นตัวละครที่ meta อยู่นะครับแต่โดนมันตีเป็นเท่า target เดียวเนาะ อันนี้เลยประมาณนี้นะครับก็มาดูกันที่ตัวละครต่อไปนะครับที่บอกเลยว่า ก็หลายหลายตัวอยู่นะครับยังเหลืออีกประมาณ5ตัวนะครับถึงจะครบ10แล้วก็เป็นตัวละครที่ควรมีนะครับบอกเลยว่า must have นะสำหรับช่องสุดท้ายนะครับสุดท้ายจะเป็นตัวละครที่หาหลังๆได้เลยนะครับแนะนำให้หาไอตัว5ตัวแรกนี้ก่อนแล้วก็ไอตัวช่องสุดท้ายเนี่ยไปหาตัวอื่นนะครับเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เสียง เกมที่พี่ AFK มันเข้าเนาะใน LD นะครับโทษที โอเคนะครับสำหรับตัวละครช่องสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัวที่เลือกได้นะครับว่าเราจะเก็บตัวไหนก่อนเนาะ ก็ตัวแรกนะครับมันจะเป็นตัวคล้ายๆสาย support นะครับก็คือเจ้าโกโจนั่นเองนะครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โจเอ้ยโกโจนั่นแหละโกโจก็ยังน่าหาอยู่ตอนนี้นะครับแต่ถ้าเราแบบเบื่อแล้วนะครับไม่อยากได้มันแล้วก็ตัวละครอีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าโอชินั่นเองนะครับใครที่ยังไม่ได้โอชิจาก Battle Pass นะครับก็แนะนำให้หาสุ่มออกจากตู้ได้เนาะในตู้มีให้สุ่มแล้วนะครับถึงข้างล่างตัวนี้จะขึ้นว่า Limited แต่มันได้จาก Battle Pass เองตัวจากตู้กับ Battle Pass ไม่มีอะไรต่างกันเลยนะครับนอกจากเป็นตัว Limited ที่สามารถ trade ได้แล้วก็มีเอฟเฟกต์กับตัวละครที่เป็นตัวตู้ปกติที่สามารถได้แค่ลดราคากับเพิ่ม damage 15% นั่นเองนะครับนี่เลยประมาณนี้เนาะก็เป็น2ตัวนะครับ2ตัวที่เป็นตัว support นะ ก็ถ้าให้วัดกันนะครับระหว่างโกโจกับโอชิแนะนำหาโอชิมากกว่าเพราะว่าโกโจเนี่ยใช้ได้แค่เป็น ขัดแก้ขัดนะครับแก้ขัดเวลาเรายังไม่มีโฮมุระนะครับใช้โกโจแก้ขัดได้นิดนิดหน่อยนะครับนิดเดียวเท่านั้นนะก็ไม่ได้แก้ขัดได้ 100% นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนเนาะโอเคประมาณนี้นะครับก็สำหรับ2ตัวแรกอีก3ตัวที่เหลือนะครับก็จะเป็นตัวทางเลือกที่ มันหายากแนวหนึ่งแล้วก็ EVO ยากด้วยนะครับแต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะพี่ขอพูดถึงสเตนก่อนแล้วกันนะครับก็จะเป็นตัวที่เป็นตัวที่บอกเลยว่า meta นะครับตัวนี้ก็คือว่าเก่งมากๆนะครับมันเป็นตัวละครที่หาได้จาก raid นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะว่า raid นี้ไม่ได้ลงง่ายๆนะครับเราจะต้องมีตัวละครที่เก่งในระดับหนึ่งก่อนเนาะตัวละครที่ชนะธาตุก็ได้นะครับชนะธาตุของใน raid นะครับเห็นไหมเขาจะมีบอกนะครับว่าใน raid เนี่ยควรเอาธาตุอะไรไปเนาะถึงจะตีมอนแรงนั่นเองนะ อันนี้เลยประมาณนี้ เราจะสามารถได้สเตนนะครับตอนที่เคลียร์ raid เสร็จ1ครั้งนะครับโอกาสออก 1% เนาะแล้วก็จะมีการการันตีด้วยโดยการลงทั้งหมด15ครั้งนั่นเองนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนเนาะใครที่ยังลงไม่ครบนะครับก็ลองมาแวะมาไลฟ์พี่นะครับช่วงเย็นๆนะพี่อาจจะพาลงก็ได้นั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้เนาะสำหรับสเตนวิธีการหาสเตนนะครับวิธีการ EVO คือเราจะต้องลง Legend Stage ของด่าน SAO นะครับแล้วก็หาของตามที่มันต้องการเนาะเดี๋ยวพาไปดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับตอนนี้พี่ก็ยังไม่ได้ EVO นะเพราะว่า ของไม่พอนะครับแล้วก็ความสามารถของมันหลังจากการ EVO นะครับมันจะมี skill กดด้วยนะครับหลัง EVO แล้วเนาะจะมีเป็น skill กดก็น่าจะต้องอัพขั้นก่อนนะครับถึงจะมี skill กดให้กดหรือว่าสามารถกดได้เลยอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่ายังไม่มีเนาะ skill กดมันทำอะไรได้นะครับ skill กดมันสามารถ stun มอนที่ติดเลือดไหลได้นั่นเองนะครับแสดงว่าตัวนี้จะสามารถเอามา combo กับกันได้นั่นเองเนาะแล้วก็ถ้าเล่นกับโฮมุระด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นตัวละครที่ chain CC กันแบบเพลินๆนะครับทั้ง stun ทั้งหยุดนะครับก็ลองคำนวณเวลาที่มันจะกด stun แล้วก็กดหยุดนะครับอย่าให้มันชนกันแล้วก็ลองกด auto skill ได้เลยนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้เนาะสำหรับสเตนนะครับสเตนฮีโร่เซเยอร์นะครับนี่เลย ก็เป็นตัวที่บอกเลยว่าทั้ง meta นะครับเป็น meta support แล้วก็ meta damage ด้วยนี่นะครับ skill กดมันทำ damage เพิ่มขึ้นด้วยนะครับแต่พี่ไม่มั่นใจว่าทำ damage เท่าไหร่เนาะโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าสเตนก็ประมาณนี้เนาะก็ตัวที่เหลือนะครับตัวที่เหลือก็อย่างที่บอกเลยเนาะมันเป็นตัวทางเลือกนะครับก็อูซบนั่นเองนะครับตัวที่เหลือนี่ก็จะเป็นตัวทางเลือกเนาะบอกไปก่อนนะครับว่าไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับพี่จะแนะนำให้หาไอ้ตัว5ตัวแรกก่อนเนาะก็คือต้องมีนะครับไอ้ตรงหลังก็คือต้องมีในช่วงท้ายๆนะครับมันต้องมีแบบช่วงเวลาที่มันต่างกันเนาะ นี่เลยสำหรับเจ้าอูซบนะครับอูซบเป็นตัวละครที่เก็บมอนเก็บบอสที่หลุดออกมาได้ดีแล้วก็เป็นตัวไฮบริดด้วยนั่นเองนะครับมันสามารถวางเป็น trap นะครับพี่จะเป็น trap แล้วกัน trap ของมันเนี่ยจะมี damage จะมีรูปแบบ damage อ่ะเรียกแบบนี้แล้วกันเนาะรูปแบบ damage เป็น true นั่นเองนะครับก็คือทะลุเกราะนะสมมุติว่ามีมอนมีโล่บนหัวเป็นโล่กันกายภาพโล่เวทตัวนี้จะไม่นับเลยนะครับไม่มีลด damage เนาะ แต่ก็ตัวละครข้อเสียคือมันวางได้แค่ระเบิดไม่สามารถโจมตีได้ครับมันวางได้แค่ระเบิดให้มอนมาเหยียบเนาะแล้วก็จะเป็นตัวละครที่แพ้ทางโล่สุดๆนะครับโล่สุด โล่รอบตัวมอนนะครับบอกไว้ก่อนมันแพ้โล่รอบตัวมอนเนาะในเกมนี้จะมีโล่ทั้งหมด2อย่างนะครับจะเป็นโล่รอบตัวมอนแล้วก็โล่บนหัวมอนนั่นเองครับตัวนี้ก็จะแพ้ทางในด้านของโล่รอบตัวมอนนั่นเองนะครับที่เราจำเป็นจะต้องโจมตีมันก่อนโล่มันถึงจะหายเนาะโอเคประมาณนี้นะครับแต่เมื่อกี้เสียงหายแล้วขออภัยเสียงหายอีกรอบหนึ่ง <coughs> โทษทีนะครับนี่เลยประมาณนี้นะครับก็บอกเลยว่าเป็นตัวทางเลือกเท่านั้นนะครับก็ตัวสุดท้ายใช่สุดท้ายหรือยังหรือยังมีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในด้านของพุชชี่นั่นเองนะครับพุชชี่ก็จะเป็นตัวละครที่สามารถยังเก่งอยู่ไหมก็ยังส่วนตัวพี่ก็มันก็ยังเป็น meta support ที่มีติดทีมไว้ก็ดีนะครับหรือว่ามีให้เพื่อน ในทีมเรามีก็ยังดีนะครับอย่างน้อยก็ให้มันมีเนาะ นี่เลยนะครับเนื่องจากตัวละครเนี่ยมันสามารถ combo กับเจ้ากีฟีดได้ในระดับหนึ่งนะครับมันเป็นตัวละครที่มีราคา up ในระดับหนึ่งแล้วก็ skill กดมันเป็นประโยชน์มากๆนะครับก็ใครที่ไม่อยากเอาตัว buff ไปนะครับเวลาเล่นกับคนอื่นเนาะเล่นเป็นทีมนะครับก็เอาพุชชี่ไปก็ได้นะครับเวลาเรากินมันน่าจะได้ค่าที่เอาไว้ทำให้กีฟีดเป็นเหยี่ยวขาวเนาะ พี่ลืมพูดถึงเหยี่ยวขาวเลยว่าเหยี่ยวขาวมันมีร่าง damage กับร่าง support เดี๋ยวพูดไปแล้วนะลืมเฉยเลยขออภัยนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เป็นตัวละครที่แนะนำนะครับอีกตัวหนึ่งก็ ขาดไปไม่ได้แล้วก็แนะนำให้มีเหมือนกันนะก็คือเจ้าลอนั่นเองนะครับ ลอเนี่ยถึงจะไม่หวือหวามากแต่ skill มันก็ป่วนได้ระดับหนึ่งแล้วก็ทำให้เราสามารถแลกมอนได้นะครับก็คือมอนมันจะเดินช้าคือการเราดองมอนเยอะๆก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับสูตรแลกมอนเดี๋ยวถ้ายังไงพี่จะมาแจกกันแล้วกันนะแต่ก็มันก็ไม่ได้ทำง่ายขนาดนั้นนะครับถ้าเราเคลียร์มอนเร็วเนาะ อันนี้ไม่ผิดน่าจะไม่ผิดกฎเกมเพราะว่าเกมมันไม่แก้นะครับ ประมาณนี้ไม่ต้องใช้โปรเลยนะสูตรแลกพี่นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะครบ10ตัวหรือยังถ้าตกหล่นตัวไหนไปขออภัยนะครับถ้าใครมีนามินะครับนามิเนาะหรือว่าใครหา trade อยู่ก็แนะนำให้หาเหมือนกันนะเขาเป็นตัวละครที่ meta เหมือนเดิมนะครับตัวนี้เป็นตัว meta ฟาร์มเงินแล้วกันอาจจะเรียก meta ฟาร์มเงินแล้วกันเนาะตัวฟาร์มเงินตอนนี้มีแค่3ตัวในเกมเท่านั้นนะครับยังไม่ถูกเพิ่มเข้ามาสำหรับตัวอื่นเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับพี่พูดประมาณนี้แล้วกันกี่รอบแล้วเนี่ยถ้าตกหล่นตัวละครตัวไหนไปก็ขออภัยด้วยเนาะสำหรับวันนี้นะครับขอรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ